ครับ
อันนี้จะเปลี่ยนหน้าจอดิจิตอลครับ
จะเปลี่ยนหน้าจอดิจิตอลตรงไหนครับชี้ให้ดูหน่อยครับ
ตรงนี้ครับนี้ครับ
โอ้ตรงนี้ครับไม่
เราได้หน้าปัดมาใหม่นะครับ
อ๋ออันนี้กำลังจะเปลี่ยนใช่ไหมครับ
ครับผม
เดี๋ยวเมื่อเปลี่ยนเสร็จแล้วเราจะมาดูกันอีกทีนะครับผม
นี้ก็ต่อเสร็จแล้วนะครับ ทดลองหน้าจอนะครับ เราก็ทำการปล่อยสัญญาณไฟเข้านะครับ ก็คือเจ็ดสิบสองโวลต์นะครับ ไฟเปิดกล่องแล้วก็ ขั้วลบนะครับ ลงกาว แล้วก็เอาสายสีเขียวนะครับ ต่อไปที่สายเรือนไมล์สีขาวนะครับ อันนี้ก็ทำการทดลองนะครับ เอาขึ้นตามปกติ อันนี้ก็จะเป็นสวิตช์เกียร์นะครับหนึ่งอันนี้ก็สองนะครับ สามสี่ปกตินะครับ
อันนี้เขาเรียกว่าไมค์
ครับมาดิจิตอลครับ
ดิจิตอลนะครับ
แต่ทดสอบนะครับ อ่า เวลาบิดคันเร่งนะครับ ก็วิ่งปกตินะครับ แสดงว่าใช้งานได้นะครับ อันนี้เกียร์หนึ่งนะครับ จะอยู่ที่เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปดนะฮะ
เกียร์สอง
เกียร์สองนะครับ
โอ้เร็วมากครับเร็วมาก
ยี่สิบสามนะครับ
เกียร์สาม
อันนี้ก็จะเป็นตัดไปเป็นเกียร์สี่นะครับเกียร์ speed นะครับ
เกียร์สี่เลยครับโอ้
อยู่ประมาณร้อยห้าสิบสี่
ร้อยห้าสิบปัดโท นะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูสายอีกทีนะ สายใช้สายสีเขียวใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเราจะมาต่อใส่หน้าจอกันนะครับ
สายสีเขียวนี่ไปที่กล่องเนาะ
ครับ ไปที่กล่องครับ
ไปที่กล่องครับสายสีแดงมาที่
ใส่สัญญาณ เปิดกล่องครับ
มาที่เปิดกล่องก็คือ ไปเปิดที่ ที ซี ทู ดี ซี บอก
ครับ
หรือเปิดที่ไหนก็ได้
เปิดที่กล่องเลยครับโดยตรงเลยครับ
ที่กล่องนะครับเป็นไฟบวก
วิ่งมาที่ไฟบวกครับ วิ่งมาที่สวิตช์กุญแจครับเพื่อเปิด
โอเค โอเคครับเป็นไฟบวกนะครับอันนี้เราจะไปต่อใส่ เราจะไปต่อใส่ ที่ตั้งของเขานะครับ อันนี้ลองก่อนเฉยๆแล้วก็จะ
เราจะเปลี่ยนหน้าจอ
ไปต่อที่ตั้งของเขาครับเปลี่ยนจากตรงนี้นะครับเราจะเปลี่ยนจากตรงนี้ครับ โอเคเรามาดูกันต่อไปครับนี่ก็เป็นช่วงแงะออกจากหน้าปัดครับ แงะออกมาแล้วครับ ในหน้าปัดเดิมนะครับหน้าปัดอันนี้เป็นหน้าปัดอ่าแมนนวลเป็นสายไหมใช่ไหมครับ
ครับผม
ตอนนี้เป็นสายเพราะว่าสายมันจะต้องไปวิ่งไปจ่อที่ล้อหน้าถูกไหมครับ
ครับผม
ทีนี้เราถอดออกนะครับ โดยไม่ต้อง โดยไม่ต้องเสียบที่ล้อหน้าครับเป็นดิจิตอลวัดที่กล่องประมวลผลมาเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อไป เราใส่ หน้าปัดใหม่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูหน้าปัดครับ เออลอง
อันนี้ไฟต่ำสูงครับ
สุดยอดเลยครับหน้าตัดใหม่ดิจิตอลนะครับมีทุกอย่างในตัว
เกียร์หนึ่ง
อันนี้เป็นจำนวน
อืม จำนวนโวลต์ครับ
จำนวนโวลต์ของกระแสไฟนะครับอันนี้ก็ เป็นตัวขีดให้ดูนะอันนี้เป็น ความเร็วนะครับอันนี้เป็น
ความเร็วครับ กิโลครับ
กิโลนะครับเอาลอง test ดู
อัน
ลอง test นะครับ
ไฟเลี้ยวครับ
ทุกอย่างมีหมดนะครับมีไฟเลี้ยวมีไฟหน้ามี ครบชุดนะครับอ่าลอง
ทุกอย่างครับ
test ความเร็วหนะครับ
ทำสัญลักษณ์ขึ้นหมดครับ
ครับผม ให้ความเร็วนะครับ ให้ความเร็ว นี่ โอเคครับ ผ่านเรียบร้อย